เรียกว่าฉลองวันเกิดแบบเรียบง่ายสำหรับคู่รักมาราธอนอย่างปูไข่และเจี๊ยบชมพูนุชที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีแล้ว ซึ่งเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของปูไข่ แฟนสาวอย่างเจี๊ยบก็ไม่พลาดที่จะโพสต์รูปคู่หวานๆพร้อมข้อความอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่ม โดยเจี๊ยบได้โพสต์ภาพสุดหวานพร้อมแคปชั่นอวยพรว่า 9 พฤศจิกายน วันนี้วันเกิดคนดี มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่ง เจี๊ยบอยู่ข้างๆ และพร้อม support ส่งเสียงเชียร์คนดีอย่างเต็มที่ จะอยู่เป็นกำลังใจให้แบบนี้แหละ ที่สำคัญขอให้คนดีรักเจี๊ยบมากๆ ขึ้นทุกวัน เพลงหน้าทองโจอี้ภูวศิษฐ์ขึ้น 555 Love you รวมถึงโพสต์คลิปวิดีโอเป่าเค้กสุดน่ารัก โดยเจ้าตัวยกเค้กที่เหลือในตู้เย็นมาให้แฟนหนุ่มเป่า พร้อมข้อความระบุว่าเป่าเค้กกัน เค้กของที่เหลือในตู้เย็นรับรองไม่โดนบ่นแน่นอน